แอดเทวดาป่ะ แม่น้อง แอดพี่แอดเด้อแอดเทวดาเด้อเบิ่งให้พี่น้อง อ่ะ
ครับเนี่ย
อะไรเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ครับพี่น้องนะครับพี่น้อง
65 410 65 410
เงิน ผู้ละพันผู้ละใดนั่นเอาไปขึ้นเพิ่นเด้ออยู่
ดูครับต่อไปครับแอดเทวดาครับผมบังนี้
แถวทอง หมองเก้าน้ำทองนั่นแถวนั่นละ
ดูแล้วกันยาวพี่น้องครับผม
ไป
ออกจากตลาดงัวมาแล้วก็ดู โชคดีไม่ได้ถ่าย บังไฟเลยพี่น้องครับแต่มาถ่ายงัววันนี้มาจากธุระมา เอาบางนี้ดูพี่น้องครับ ดูยาวๆพี่น้องครับ ใจจดใจจ่อแล้วทีมงาน
กับทางเทพสุพรหนักแล้วขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
ดูครับ สนามบั้งไฟบ้านคุ้มครับ ดูพี่น้องดูยาวๆดูยาวคลิปยาว
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆกับขออนุญาตนะครับ3
แอดเทวดาครับผม
2 1ไปให้มันยืนอยู่หันละ ไปลูกมา
โอ้ พี่น้องดูไปลูกไป
การเดินทางดีมากๆ
สู แอดเทวดาครับผมโอ้400ป้ายก่อน
ปลาย10 คะแนน อึ้งขันฟังแล้ว
ตัดคนขาวอีกอะ
โอ้ข้อโจข้อเชิด
โอ้โหเกี่ยวบนโลกอยู่เดี๋ยว
จำคำกันเกี่ยว
โอ้ยเกี่ยวอยู่ สวัสดีครับผมโชคดี YouTube Thailand นะครับผมมาไม่ได้มาบ่อยนะ
เงินล้าน บ้านเรา
ช่องงัวเด้วันนี้มาถ่ายตัดไฟไงเนี่ย
จัดเทวดา
ช่องงัวเด้ <laughs> เอาทีมงานครับผม เอาไปดูพี่น้องครับผม
โยกได้แล้ว
โอ้ยพี่น้องดู โอ้ หิบแอด
งาน
ตบมือให้หน่อยครับพี่น้องครับ สูงเสียฟ้าลงซาซาดำเวลาหลายๆ นี่ดูบรรยากาศของพี่น้องป้องไปฮะเนาะอ้าวผ่าน400ผ่านอยู่พี่น้องครับคิดว่านะ400ผ่านไหมนี่400ผ่านปะ
ผ่านครับ
400ผ่านเนาะ
ผ่านครับผ่าน
บังไฟยังมาลงนะพี่น้อง นั่งทางด่างอยู่บ่น่ะโอ้
วางหางเรียบร้อย
สุดยอดครับพี่น้องครับดูพี่น้องดูพี่น้อง
หางดี เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ดูกันไปเรื่อยๆครับ
เบิ่งส่งคือจังมันเผาหลายนะครับ
ไปดูครับพี่น้อง
กับดากขาดเด้อดากบ้านเพอเวอร์เด้อกำเลย
ดูยาวๆผ่านพี่น้องครับผม
เป็นกลางๆเลยนะครับ
ก็เป็นไฟดีรูปลักษณ์รูปแบบ เป็นไฟจบจ้วงท่าน สรุปแล้วพี่น้องเห็นเรือในน้ำมันสีบีเบิร์นบีเบิร์นนะครับ เพื่อแบบขาดโซ่ไปบ่มีคนนางน้ำนั่น
หางกระโปงอยู่เลย
ครับ
เราสอดหลายครับ
เนื่องจากบั้งไฟบางนี้เป็นบั้งไฟที่เผาหลาย บ่มีแนวต้านลม หัวทิมทิมหัว
ไฟยัง
เบิ่งกันไปน้ำเรือไม่ได้เกิดเด้อเกิดมันบ่สูง
บังต่อไปนะประเทศบังต่อไปนะ
ไล่กันเล่นกันเก็บตกกัน
ยังบ่ลงเลยพี่น้องครับผม <laughs> ลงแล้วบ่ได้
150
<laughs> ลงแล้วบ่ โอ้ยไอ้วะ ไอ้เลยพี่น้องไอรับอยู่ไอรับอยู่ ไปดู มันจะไปเนี่ย จากทีมงานไหนวะ ถามก่อนนะเอาคลิปยาวพี่น้องครับคลิปยาว
มันก็ลดระดับ ไว้เนาะ
ทีมงานอะไรพี่ ทีมงานอะไรครับผม
ครับพี่น้องเห็นขีดขาวเฉียงหางอยู่ด้านขวา
ทีมงานยังพี่
เบิ่งกัน
ช้างเผือก
กำลัง
ต่อไปทีมงานช้างเผือกครับผม
3 นาทีกับ10 วิ190ผ่านไป
ไปทีมงานช้างเผือก
นี่อยู่ในฝ่าพื้นขาวนี่ท่าน บอกพี่แจ้งน้อง บังไฟบังนี่ เป็นร่อง นะเป็นร่องนะครับ
บั้งไฟบังเมื่อกี้บ่ทะลงเลยพี่น้องเอาเทวดามาลง
โยกแล้วก็ขวาง โยกแล้วก็ขวาง นะการลงแบบนี้ดอมเบิ่งเอาลูก ตอนนี้กำลังได้225นะครับ
โลขาด
225แล้วของเอเทวดาเมื่อกี้ยังบ่ลงพี่น้องครับยังบ่ลงอยู่ อ่ะเบิ่งพี่น้องเด้อ โชคดีบางเทื่อกระทายง้อทายควายแน่ครับ
เด้อเบิ่งกันเด้อ มาไกลสักได้เบิ่ง ทางคนเดียวฟันทุ่งแล้ว กับบังไฟบางนี้เป็นร่องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลข20 30 60ผ่านไป
260ครับผ่านไป
เป็นรองเลย
70ผ่านไป 80ผ่าน โอ้ยไปมา300หน่อยๆนะครับ นะบ่ว่ากันทำดีที่สุดแล้ว
เบิ่งบังต่อไปบังต่อไป บังต่อไปพี่น้องครับ
คอยยกคอย
ต่อไปจะเป็นบังเนี่ย
ลดระดับลงช่องพอดีพอดี ยังทำเวลา ตามลงมาตึม305 305คะแนน
305คะแนนบังเมื่อกี้305คะแนน ของ
40 85ช้างเผือกเชิญ
ต่อไปบังต่อไปแล้วพี่น้องเด้อ บังต่อไปเนี่ยช้างเผือกต่อไปเนี่ย ต่อไปบังนี่เด้อ โอ้บังเมื่อกี้ขึ้นบักสูงแต่ว่าขึ้นบักสูงแต่ว่า บ่ได้ถึง400เอเทวดาได้300กว่าพี่น้องครับ บ่ผ่านว่ะ เอาบังต่อไปพี่น้องครับดูบังต่อไปบังต่อไป บังช้างเผือกเฮ้ย บังไหนจุดต่อไปพ่อบังไหน บังพี่น้องครับจุด ขึ้นน้ำกันเลยพี่น้องครับผม ลัก
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ขออนุญาตเปิด ทางค่ายบั้งไฟเปิดแล้วขออนุญาตปล่อยบั้งไฟ เขากองมีการท่านเขากองมีการประชาสัมพันธ์อยู่กองมีการครับเดี๋ยวพวกผมก็นี่อยู่ในถนนนี่นั่นกองมีการนั่นไปย่างไป กับท่านกองมีการประชาสัมพันธ์เรื่องรถให้พี่น้องเขาเด้อพี่น้องผู้ ติดขัดกับเรื่องรถเขากองมีการในท่านเด้อ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลาย
ช้างเผือกครับผม
ขอทีมงานช้างเผือก จงโชคดีช้างเผือกแอคชั่น
3 2 1 ไป
ไปลูกไป
ฮึบ ตึงตึงแล้ว
โอ้ยบ่ไหวแล้วพ่อ บ่ไหวนะครับ
กูพลาดแล้วงานนี้ โอ้
ครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปถึงรถนะครับพจ9957นะครับชลบุรี กรุณาขยับรถนะครับพจ9957นะครับชลบุรีขยับรถด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ย โอ้ย ใช่ละ หอดใช่แล้ว
ควันดำปื้อปื้อนะครับ
โอ้โห พูดอยู่ที่ฟ้าหมุนเกี้ยวพี่น้อง โอ้ยกูแม่งเอ้ย
ตัวใหญ่นะสมาชิก
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนแผนใหม่แล้ว
มันก็ใหญ่แล้วช้าง
ต้องไปดูฝั่งนู้นครับว่า ควันมันเข้าฝั่งนี้ผมเจอเต็มๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
มันเลยตัวใหญ่
โอ้ยโอ้ เอาพี่น้องครับ
เคยเห็นไหมล่ะพี่หมงเคยเห็นช้างเบาไหม
โอ้ย คักบอมึงคักบอประเทศนี้พี่น้องครับคักบอคักบอ โชคดีบ่เคยได้ทายบุญบั้งไฟได้พี่น้องมานี่บันคุมอำเภอ
ด้านซ้ายของฝ่ายคนจุดครับ
มหาชนะชัยบันพนมไพร เอาพี่น้อง FC ทั้งช่องโชคดีบ่ว่าจะเป็นช่องง้อช่องควายได้พี่น้องนะ ติดตามฝากติดไลค์ติดตามแม่เหมือนกันว่า